Got it. They fire?
I don't know.
ว่าที่คุณหมอ
Hold up.
ศูนย์ศูนย์
Okay. Alma.
หน้าที่
Alma.
วิศวกรสร้างบ้าน
Alma.
บอกว่าที่เจ้าของบริษัท
Song Hai. Jacob.
เฟอร์นิเจอร์
Osaya.
<laughs> บริษัทเฟอร์นิเจอร์ ว่าที่ด็อกด็อกเตอร์
May sixth, twenty sixteen.
บอกให้เอ็ลเดอร์ไปส่งให้พ่อกับ แม่ดู
This is so cool.
อืม
two thousand eight.
หลายๆคนมาก็จะได้ถ่ายวิดีโอไว้
โอ้ย
เดี๋ยวบอกชื่อหน่อยที่เดี๋ยวผมลืม
โอ้
<laughs>
หายไปเฉยก็ได้ ผมชื่อ Elder Workman ครับผม
เดี๋ยว Workman
ใช่
อเดอร์บอกชื่อครับ
Other Astel ครับ Other Astel
โอเคอเดอร์มาจากไหนนะ
อยู่ท่าครับ
อยู่ท่าอันนี้ฮาวายอิ
ฮาวาย
อิ
ฮาวาย
ฮาวาย กันลืม